ผู้มีบุญทุกคน
ท่านฐานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีพุทธศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง ทันโตเศโถมนุสเสสุ คนฝึกตนชนะคนทั้งปวง หรือคนอดทนชนะคนทั้งปวง จะทำอะไรก็ตามแต่ ต้องอดทนมากกว่าเขา อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความเจ็บใจ อดทนต่อความตากตำ ส่วนมากคนจีนจะสอนลูก อีหนู เกิดมาต้องอดทนนะลูก ความลำบากสร้างคน ความสบายฆ่าคน หนูจำไว้นะลูกความสบายความลำบากสร้างคน ความสบายฆ่าคน คนไหนเกิดมาลำบาก มันจะเกิดความมัธยัสถ์ จะใช้แต่ละบาทแต่ละตังรู้ค่าของเงิน นี่เงินกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตังค์ ใช้ต้องประหยัด อดทนต่อความลำบาก อดทนต่อความตากตำ อดทนอีกนิดนึง อดทนอีกนิดนึง ตากตำอีกนิดนึง ทำแล้วได้เงิน ทำแล้วได้งาน อดทนต่อความเจ็บใจ ไปเก็บเงินเก็บทอง เขาพูดให้เจ็บใจก็ต้องอดทน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เป็นเรื่องธรรมดาของสังคมในโลกนี้ เป็นที่มาของเจ้าภาพในวันนี้ ป๊าป๊ามาม่าสอนเอาไว้ ความลำบากสร้างคนนะลูก ความสบายสร้างคนทำร้ายคนนะลูก คุณภาสิกากิจกมลเจหลี สร้างชีวิตด้วยความยากลำบาก อดทนทุกอย่าง กว่าจะเติบโตมากว่าจะพ้นอ้อมอกของป้าและมะและมาสร้างตัวเอง จนเจริญรุ่งเรือง มีร้านขายยา มีโรงงานทำยาผลิตยา กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ ลองแล้วลองอีกลองแล้วลองอีก ในที่สุด ก็ประสบความสำเร็จดังกล่าว เลยมีปรัชญาชีวิตของตัวเองว่า พ่อแม่บอกเอาไว้ ป้ามาบอกเอาไว้ ความลำบากสร้างคน ความสบายฆ่าคน เลยมองชีวิตเป็นอย่างนี้ ทำอะไรก็ตามแต่ ต้องเริ่มต้น ด้วยความลำบากตากต่ำซะก่อน ให้เข้าใจในคุณค่าของเงินซะก่อน วันนี้คุณภาสิกาเจหลีเป็นเจ้าภาพ น้ำพริกปลาร้า เป็นน้ำพริกปลาร้านะ มันจะมีกลิ่นนิดนิดนึง ให้รสชาติคล้ายผงชูรสปลาร้า แล้วก็มีผักต้ม ไม่ว่าจะเป็นผักดุ้งผักบุ้งก็ดีบวบต้มก็ดี กะหล่ำปีก็ดีมาต้ม ให้เกิดความหวานรสชาติอร่อย และมีไข่พะโล้ เอาน้ำตาล น้ำปลา มาผัด ให้เกิด กลิ่นไหม้ แล้วใส่ผงชูรสลงไป ใส่เครื่องเทศลงไป เมื่อทุกอย่างพร้อมโดยประการทั้งหมดก็ใส่ไข่ มันจะมีกลิ่นลักษณะของพะโล้ บางท่านบางคนไปร้านอาหารไข่พะโล้จาน น้ำพริกผักต้มแค่นี้พอแล้ว อิ่มแล้วอยู่ได้หนึ่งมื้อ เป็นที่มาของโครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ตามเจตนารมณ์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ตามความกรุณาของเจ้าพระคุณ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ทำเพื่อถวายพระภิกษุสามเณรภายในวัดไตรมิตร เจ้าหน้าที่ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติขอคุณภาสิกากิจกมล ตั้งใจทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานก้าวหน้า มีเงินมีทองมีข้าวมีของหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีแต่ความสุขกายสุขใจ และมีลูกน้อง ที่ดีมีบริวารที่ดี เงินทองไหลมานะชาลีติ